อบฟ้า วันนี้ท้องฟ้า สวยงามมากเลย ฮะ
แล้วนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
ค่ะ มาลาปู่ก่อนกลับแล้วจ้า
อ๋อ พี่สมรจะมาลาปู่
ค่ะ มาลาปู่แล้วเอ่อคุณนายสวนผักมาหรือยัง
ยัง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวโทรไปบอกเดี๋ยวไม่ไม่ไอพิมพ์พิมพ์ไลน์ไปบอกก็ได้ว่า
ยังมาไม่ถึง อ๋อ
ยายจะเดินทางกลับวันนี้ตอนแรกคุยกันว่าจะกลับพรุ่งนี้ แต่ที่นี่มันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมเออก็เลยบอกเออนี่นะคะแม่ดา
อ๋อ เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าแม่แม่ออฟเขาจะกลับพรุ่งนี้เลย แล้วก็เดินทางกลับมา เอ่อกลับมาที่กกอกพรุ่งนี้เลยนะก็เลย
เอาแล้วแล้วทำไมไม่รอพี่สมรทำไมออกเดินก่อนล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามหลังได้ก็ไปพักอยู่ที่นั่นไง
เหรอ คิดว่าจะไปพร้อมกันไงก็เลยบอกว่า ตอนแรกเขาก็บอกว่ารอพี่สมรอยู่ก็เลยว่า
ไม่แบบว่ากะว่าจะ เอ่ออะไรนะตอนแรกว่าจะไปพร้อมกันเสร็จที่นี่แม่ออฟแกเลยบอกว่า ถ้างั้นตามไปแล้วกัน ก็เลยบอกว่าไปนอนที่นู่นคืนหนึ่งไปนอนกับสาวปานก็ได้ ตื่นเช้ามาจะได้ไปแต่เช้า
อืม อ๋อที่กกอกนั่นบ่
ใช่ค่ะ ไปนอนที่กกอกเลยตัดสินใจเปลี่ยนใจถึงถึงได้ออกมาไปเร็วตอนนี้ไง
อ๋อ นั่นแหละก็เห็นเห็นป้าออมบอกว่าป้าออมบอกว่าจะไปนอนที่กกอกก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยเดินทางต่อ
อ่า นั่นแหละ ตอนแรกคิดว่าเพิ่นจะนอนที่นี่ตื่นเช้าแล้วค่อยไปเลยไปเลยใช่ไหมถ้าเช้ามาไปเลย ตอนแรกว่ามาดามฮันนี่จะไปด้วยเอาเอาไปมาแกก็ไม่ไป
อ๋อ ตอนแรกว่าจะนอนอยู่ที่จำปาดงนี่บอกคืนนึง
ใช่ใช่ใช่ค่ะยายจะให้นอนที่นี่นอนที่ห้วยน้ำเตี้ยง
อ๋อ แล้วแล้วทีนี้ป้าออมนี่ต้องไปนอนกกอก
แล้วก็ค่อยตื่น ตอนนี้ยายจะต้องไปนอนที่กกอก
อ๋อ ยายจะต้องขับรถไปกกอก
ขับไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะ
สงสัยจะสวนทางกันเพราะว่าลุงก็กำลังมาที่นี่
อ๋อเหรอ
อืม
อืมไม่รู้มาถึงไหน
กำลังมาแต่ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว
เออถ้าถ้าอีกครึ่งชั่วโมงน่าน่าจะ ถ้าแกมาเร็วก็
ก็เห็นว่าจะมากินข้าวเย็นด้วย มากินข้าวเย็นที่นี่
เหรอ อ๋อ
รีบมาอยู่
เห็นบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงค่อยไป น้องเมย์ก็จะพาไปกินข้าวด้วย กินข้าวเสร็จก็จะเลยไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ไม่ต้องย้อนเข้าย้อนออกไง
คือเก็บของไปหมดเลยเลยป่ะพี่สมร
เก็บหมดแล้วค่ะไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้
ขอบคุณค่ะคุณ
ขอให้พี่สมรเดินทางปลอดภัยอยู่ดีมีสุขนะพี่สมร
คุณอะไรนะคุณแม่อะไรนะแม่ติ๋วใช่ไหมแม่ติ๋วหรือแม่ตัว เดี๋ยวนะยายไม่รู้ เดี๋ยวให้แม่ดา
คิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมานะพี่สมร
นี่แม่ดาอ่านว่าแม่ติ๋วไหม
ค่ะ
อ่านว่าแม่ติ๋วไหมนี่
แม่แม่แต๋ว
โอ้แม่แต๋วโอ้ยข่อยก็ข่อยเลี้ยวไปเห็นตัวหนังสือเด้อพี่น้อง
ค่ะ เดี๋ยวพี่สมร
ฮะ
คิดถึงเมื่อไหร่ก็โทรมานะคะ
ใช่ใช่ใช่เรามีไลน์อยู่
หรือว่าคิดถึงเมื่อไหร่ก็ขับรถมาเลยนะคะ
เออ ไม่ยากไม่ยากมา
เพราะว่าพี่สมรนี่สุดยอดอยู่แล้ว
ไปค่ะไปลาปู่ก่อนนะคะ โอ้ใบไม้ร่วงแล้วเนาะ
พี่สมรก็เก็บ ใจหายเหมือนกันเนาะพี่สมรเนาะเราอยู่ด้วยกันมาตั้ง
ค่ะ
กี่ปีนะสองปีกว่าเนาะ
มัน สามปีแล้วไม่ได้
เรา สามปีแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันมานะคะ
สามปีแล้วนะคะ
สู้มาด้วยกันนะคะ ตั้งแต่อยู่กกอกนะคะ
เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่นอนกระท่อมนับดาว พี่สมรนอนบนรถ
นี่ ยายให้ดูอะไรยายไม่สังเกตยายถือเหรอ
เหรอ
ของใหม่ซิงซิงเลยนะนี่
โอ้
ของใหม่เลย
โห
สวยไหม
ไหนไหน
เหมือนของใครมั่ง
โอ
มีใครมีมั่งเหมือนคุณนายสวนผัก
้สวยจังเลยพี่สมรไปออกมาใหม่
เหมือนของคุณนายสวนหมากเหมือนของพี่เมย์
โอ้คุณอะพี่สมรไปถ่ายออกมาใหม่บ่ไปถอยมาใหม่บ่
เห็นไหมเหมือนของเดี๋ยว พี่เน่งให้ให้ ของขวัญก่อนเดินทางกลับบ้าน
โอ้
ถ้าเราไปซื้อเองมันก็เป็นพันนะเนาะเราก็ไม่กล้าซื้อมันแพง มันเกือบพันเลยไหม
เป็นพันที่ไหนเป็นหมื่น
ไม่ใช่พัน
เหรอ โอ้ของขวัญให้พี่สมรโอ้ดีใจด้วยค่ะ
อืม กันสั่นก็บอกเงี้ย
สวยค่ะสวย
โอ้สวยมาก แล้วอันแรกด้วยโอ้จะทนุถนอมนะ <laughs> ให้หัวด้วยนะคะ
ดีใจด้วย ใช่ ถ้าใครให้ของขวัญนะเราก็ดีใจมากนะ
นี่นะคะนี่
อ่ะเดี๋ยวกอดพี่สมรก่อนนะ
อืมโอเคนี่แม่ดา
คิดถึงนะพี่สมรนะ
จ้า
เราอยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่เหมือนป้าเหมือนลุง
จ้า อันนี้จะไป จะไปมาสอนสี่ใช่ไหม
เออถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเราจะกระทั่งกระแทกกันบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะแม้แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันก็ยังมี
ทางนู้นเขากำลังกินข้าวกันอยู่
ทะเลาะกันอืม
ทางนู้นกำลังกินข้าวเวทีหมอลำก็ตั้งเสร็จแล้ว
จ้า
นี่นะคะ
แม้แต่ลิ้นกับฟันมันก็ยังกระทบกันนะคะมันก็เป็นธรรมดาเราก็
อืม ก็เลย
นี่แหละแม่ดาถึงบอกว่าแม่ดาถึงบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะงอนกันบ้างก็นึกถึงตอนเด็กๆเล่นด้วยกันเนาะก็จะมีงอนกันก็ดีกันเหมือนเดิม
ดูหน้าทั้งวัน ดูหน้ายายทั้งวัน <laughs> เพราะว่ามันเก็บของทั้งวันก็เลยไม่ได้ทาแป้งไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาเราอยู่ด้วยกันร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่เราก็รักกันเหมือนกันฮะ
เมื่อกี้น่ะ ออกมาคุณยายร้องไห้ด้วยนะ คุณยายร้องไห้ตาม
ใช่
คุณยายเจ้าของบ้านนะ
อืมเพราะว่า
เพราะว่าแกเห็นตลอดไหมแบบว่า
มันก็ใจหายเหมือนกันแต่ว่าไม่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 ต้องร้องไห้หรอกเพราะว่ายังไงคิดถึงพี่สมรก็มาได้เพราะว่า
แกบอก ไม่คุณยายแกบอกว่า โอ้อยู่ตั้งนานอยู่เป็นปีแล้วยแกแกคิดถึงแกก็เลยน้ำตาไหลเลย
อืม เพราะว่าพี่พี่สมรก็ไม่ได้ไปไหนพี่สมรก็แค่กลับบ้านเนาะกลับ่บ้านกลับบ้านแล้วก็ถ้าพี่สมร
ใช มีงานอะไรก็มา
คิดถึงหรือว่ามีการมีงานมีอะไรพี่สมรก็มาได้เหมือนเดิมนะคะ
นี่นะคะ ปู่จ๋าลูกจะมาลาปู่เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะนะคุณยายก็มานะคะ
เออ ก็ขอให้พี่สมรเดินทางปลอดภัยแต่ว่ารีบ
คุณดาราสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย
ขับ ขับรถช้าๆนะพี่สมรอย่าใจร้อน
ค่ะเนี่ย
อย่าทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนค่อยๆไปค่อยๆมา
ค่ะ
เราอายุเยอะแล้วแต่แม่ดานี่ขนาดขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งนาเดียที่วานอนนี่แม่ดายังหลับในเลยนะพี่สมร
ก็ อืม โอ้นี่นะคะ จะมาลาปู่กลับแล้วนะคะ
อืม พี่แม่ดายังหลับในเลย
แม่ดาหน้าขาวชั่วเลย <laughs> ดูหน้ายายสิคนละเรื่องเลย หน้ายายดำมิดมี
โบ๊ะโบ๊ะหน้าหน่อยว่าจะออกไปข้างนอก <laughs> เออ
เอาบ่แล้วเนาะหนาวด้วยเด้อเย็นนี้นะถ้าเต้นคงไม่หนาว
เออ นั่นแหละก็ต้องโบ๊ะโบ๊ะหน่อยนะคะ
ใจจริงก็อยากดิ้นก่อนค่อยกลับก็ได้นะแต่ทีนี้มันไม่ได้
เนาะ อืมนั้นก็ไปอุ้ย เดินทางไกลพี่สมร
มันเดินทางนะคะ เพราะว่าเรา
กกตูมมันไม่ใช่เรื่องง่ายอุ้ย
ไม่มัน
พี่สมร
ขึ้นเขา
ดูเหมือนรอยพญานาคเลยนะนี่
เออจริงด้วยเอฟ
นี่ โอ้โห
ซี ดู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 
ชัดเจนมากเลยนะคะนี่
โอ้ดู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 มาส่งยายหรือเปล่า
อ๋อสงสัย
ป้าลายสวยดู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 
นี่ น่าจะลอยวนนี่น่าจะลอยวนนะพี่สมรนี่
โอ้โห
น่าจะลอยวนนะนี่
มาส่งยายเหรอ
โอ้ลอยลอย
โอ้เมฆก็สวยมากเลยนะคะ ปู
มันถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้อนเมฆนะคะแต่มันก็เป็นมหัศจรรย์มันเป็นรอยจริงๆนะคะนี่
ปลอดภัยนะคะปู่ ลูกไปอยู่บ้านไลฟ์ก็ให้คนมองเห็นทั้งโลกเลย
นี่ นี่ ดูสิ เห็นไหม
คนอยู่ในช่อง
โอ้โหเป็นรอย
ร้านแต่ก็ต้องเปิดตากกว้าให้ขน
รอยเหมือนพญานาค หรือว่าองค์ปู่
ด้วยนะคะปู่เนาะ
จะปรากฏให้เห็น นี่ อุ้ย
นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะเดี๋ยวขออนุญาตปู่ปาริจิตจุดธูปก่อนนะคะ
เดือนก็ออกแล้วนี่
จุดธูปก่อนเด้อ
โอ้ลอยเห็นชัดเจนมากเลยเนาะพี่สมรเนาะ
เขาดับตะเกียงหรือยังแม่ดา
น่าจะยังนะ
เออยังอยู่นะคะเราธูปก่อนนะคะ
เออ
เอฟ ซี
โอ้
ลำเสร็จเร็วจัง
เห็นชัดเจนมากเลย
แม่ดาได้ลำด้วยไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ลำชุดสีอะไร
เขียวค่ะ
อ๋อ
ปุ๊ไม่รอเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้แม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี โกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำ ครีมกันแดดของ ที พี Skin ที พี Honey Soap เสื้อองค์ปู่ปาลิจิตนะคะ
ธูปก่อนนะคะอยู่กับ
พี่สมรก็ได้มากราบ
ตาระ
ลาองค์ปู่เฮ้อ
ระยะปาริจิตนาคราชมหาลาพังประสิทธิเมนามะโนโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธยะ
ดับตะเกียงก่อนนะคะ
อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
ไปแล้วนะคะปุ๊ รอแล้วเนาะ
มหาลาพังประสิทธิเมนามะนาโคอริยเมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธยะสาธุสาธุ
พี่สมรก็ มากราบลาขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะพี่สมร
ขอให้ลูกเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะคะปู่
ข่อยบ่
เออแล้วให้คอยถ่ายอยู่สิเลย
เจ้าสิขับรถไปต่อข่อยนี่บ่
เออไปเดี๋ยวนี้แล้วนี่เรียบร้อยแล้วคอยพร้อมแล้ว
ไปเข้าอันเข้าไปเอากระเป๋าลูกข่อยเก็บก่อน
เออคิดว่าปุ๊ไปป้าแล้วคอยกำลังว่าคอยสิไปทางใดเนาะ
บ่ค่อยไปอันแน่ไปช่องเมืองรถ
อ๋อคอยแล้วว่าโอ๊ยไปป้าแล้วเนาะนัดกันละบ่ถ่ากันค่ะแม่นคอยบ่ถ่ายคลิปพี่สมรคอยไปละใด
ไป ไปจะขับรถหลอก บ่ค่อยก็ว่าไปคล้องเจ้าค่อยว่าไปสตาร์ทรถไปจ้ะไป
บ่ เออป้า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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แปลข้องอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แต่ไม่ต้องไปนะ
เอ๊ะ
แต่ไม่ต้องไปนะเอาอะไรมาให้ลูกเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้บ่มา มาเลย นะปล่อย
ฮะ
ปล่อยลูก อ่ะปล่อยลูก
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปหายายสมอนก่อน
อืม
มันดิ ของเรา